สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูภัทรพลสายแววเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2พุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างในหัวข้อ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ซึ่ง ในวันนี้นะครับมาตรฐานการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนรู้กัน มาตรฐานส 1.1 รู้และเข้าใจประวัติความสำคัญศาสดาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือและศาสนาอื่นมีศรัทธาที่ถูกต้องยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตัวชี้วัดส 1.1 ป 6/3 เห็นคุณค่าและประพฤติตนตามแบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากประวัติสาวก ชาดกเรื่องเล่าและศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนด โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะครับ 1. อธิบายประวัติความเป็นมาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส 2. วิเคราะห์คุณธรรมที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง 3. ชื่นชมการทำความดีตามแนวทางของพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับครูมีคำถามจะถามนักเรียนซึ่งนักเรียนรู้หรือไม่ว่าบุคคลในภาพคือใคร มาดูนะครับ ภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมเอ่ยว่าบุคคลทั้งสองในภาพนี้คือใคร เก่งมากเลยครับภาพแรกก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง นะครับและภาพที่2นะครับเป็นภาพของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนั่นเอง เก่งมากนะครับแล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่าบุคคลในภาพมีความสำคัญอย่างไร พ่อขุนรามคำแหงมหาราช รวมไปถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ทราบไหมเอ่ย เก่งมากครับผม ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยจะเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทย และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเป็นผู้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากเช่นนิริตตะเรงพ่ายซึ่งทั้งสองท่านที่ครูได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ควรค่าแก่การนำเอามาปฏิบัติ เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนซึ่งวันนี้เราจะได้ศึกษาประวัติพระราชกรณียกิจของท่านกันนะครับซึ่งหัวข้อพุทธศาสนิกชนตัวอย่างในวันนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะเรียนซึ่งมีอยู่สองท่านที่เราจะศึกษาประวัติ พระราชกรณียกิจและคุณธรรมที่นำมาเป็นแบบอย่างนะครับท่านแรกก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านที่สองก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสซึ่งในวันนี้นะครับคุณครูมีคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ดูนะครับซึ่งคลิปแรกก็คือประวัติความเป็นมาและพระราชกรณียกิจและคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่างของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งครูอยากให้พวกเราได้ตั้งใจ ดูตั้งใจฟัง และก็จับประเด็นสำคัญประวัติความเป็นมาเรื่องราวของท่าน และคุณครูจะมีคำถามมาถามพวกเราหลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
มาดูพุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันนะครับ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างคือ ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสำหรับชั้นนี้นักเรียนจะได้ศึกษาดังนี้นะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับพระนางเสือง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสำนักสุกะทันตะฤาษีณเมืองละโวหรือลพบุรีนะครับ พระองค์ทรงใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนเป็นอันมาก จนกระทั่งเมื่อพระชนมายุ 36 พรรษา ได้ครองราชสมบัติต่อจากพ่อขุนบานเมือง พระเชษฐา และเป็นรัชกาลที่ 3 ในราชวงศ์พระร่วง ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัย พระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา คือพระองค์ทรงนำพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชมาเผยแผ่ยังกรุงสุโขทัย อิทธิพลของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทได้เข้ามามีผลต่อการเมืองการปกครองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นอย่างยิ่ง ได้ก่อให้เกิดประเพณีและวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น พิธีวันวิสาขบูชา พิธีทำบุญเข้าพรรษา ออกพรรษา การทอดกฐิน พิธีจองเปลือง หรือลอยประทีป การเผาเทียนเล่นไฟนะครับ นอกจากนั้นพระองค์ได้ทรงอนุญาตให้มีการสร้างวัดเป็นจำนวนมาก ส่งเสริมให้ประชาชนทำบุญ ทำทาน รักษาศีลนะครับ คุณธรรมของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ควรนำเป็นแบบอย่างคือ ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ทำให้ประชาชนในสมัยสุโขทัยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข พร้อมกันนั้นพระองค์ยังได้เป็นแบบอย่างในการเป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนา และส่งเสริมให้ประชาชนของพระองค์อยู่ในศีลและปฏิบัติธรรมตลอดสมัยของพระองค์นะครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วจำเรื่องราวเหตุการณ์ของท่านได้ไหมเอ่ยซึ่งวันนี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีคำถามมาถามพวกเรา พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูคำถามได้เลยครับ คำถามข้อแรกนะครับพ่อขุนรามคำแหงคือใคร ตอบครูได้ไหมเอ่ยหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วต้องรู้จักสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยองค์ที่3แห่งราชวงศ์พระร่วงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตและพระนางเสือง ต่อไปนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างไร ให้เวลาคิดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากครับผม ต่อพระพุทธศาสนานะครับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ก็คือ 1. ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกให้การสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และ 2. ทรงอนุญาตให้สร้างวัดหลายแห่งมากมายเลยทีเดียว และ 3. ส่งเสริมให้ประชาชนทำบุญทำทานรักษาศีล และต่อประเทศชาตินะครับ 1. ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่น 2. ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นมาทำให้ชาติไทยเราเนี่ยได้สะสมความรู้ทางภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมและวิชาการด้านต่างๆและพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างอย่างไร หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอจำได้ไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ที่เราได้ดูจากคลิปวิดีโอตอบกูได้ไหมเอ่ย ให้เวลาคิดครับให้เวลาคิดวิเคราะห์จากที่ เห็นคำถาม และหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ ให้เวลาคิดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยครับ1เลยนะครับทรงปกครองบ้านเมืองตามหลักทศพิธราชธรรม 2. อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา และ 3. ปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับครูจะมีประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับที่เราจะได้ศึกษากันก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสซึ่งวันนี้จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูซึ่งเช่นเคยนะครับครูอยากให้นักเรียนได้ตั้งใจดูตั้งใจฟังและก็จับประเด็นเรื่องราวสำคัญและจะมีคำถามมาถามนักเรียนเช่นเคย นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมดูคลิปแล้วไปดูกันเลย
สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าวาสุกรี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 และเจ้าจอมมารดาจุ้ย สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงผนวดเป็นพระภิกษุในพุทธศักราช 2354 โดยมีพระฉายาว่าสุวัฒนรังสี จากนั้นทรงศึกษาเล่าเรียน ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร จนมีความรู้แตกฉานทั้งทางโลกและทางธรรม และได้ดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระอัจฉริยภาพในด้านศาสนาและวรรณกรรมได้แก่ ด้านศาสนาทรงเป็นเจ้าคณะปกครองวัดในกรุงเทพมหานคร และทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช รวมทั้งศึกษาวิเคราะห์พระธรรมวินัย เป็นที่ปรึกษาและถวายวิสัญชนา พระราชปุจฉาต่างๆ ในรัชกาลที่ 3 มาโดยตลอด ด้านวรรณกรรม ทรงนิพนธ์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น พระปฐมสมโพธิกถา ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก ลิลิตตะเบงพ่าย นอกจากนั้นพระองค์ยังได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ในฐานะปูชนียบุคคล บุคคลที่น่านับถือ ผู้มีผลงานโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลก ประจำปีพุทธศักราช 2533 คุณธรรมของสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างคือ ความขยันหมั่นเพียร หาความรู้ ปฏิบัติตนดีงาม มีความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนานะครับ ความรู้เพิ่มเติม องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่น ด้านวัฒนธรรมระดับโลก ประจำพุทธศักราช 2533 นับเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ได้รับการถวายเกียรตินี้นะครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นักเรียนจำเรื่องราวเหตุการณ์ได้ไหมเอ่ย ครูจะมีคำถามมาถามพวกเรานะครับไปดูคำถามได้เลยครับ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสคือใคร ให้เวลาคิดครับวิเคราะห์จากข้อคำถามจำเรื่องราวได้ไหมเอ่ยจากที่ดูคลิปวิดีโอ อ้าวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยครับนักเรียนนะครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นั่นเองกับเจ้าจอมมารดาจุ้ยซึ่งท่านประสูติเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2333 มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าวาสุกีนั่นเอง คำถามต่อไปครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านใดบ้าง ตอบสิครับจำได้ไหมเอ่ยจากที่ดูคลิปวิดีโอให้เวลาคิดให้เวลาวิเคราะห์ ข้อคำถามติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยครับ ก็คือพระพุทธศาสนาและวรรณกรรมนั่นเอง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญอย่างไร คุณครูจะให้พวกเราได้คิดครับพิจารณาดูสิจะเข้าคำถาม ตอบครูได้ไหมเอ่ย ให้เวลาคิดวิเคราะห์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยครับก็คือ1เลยนะครับทรงเป็นเจ้าคณะปกครองวัดในกรุงเทพมหานครและทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราช 2. ทรงเป็นที่ปรึกษาและถวายวิสัชนาพระราชบุษาต่างๆในรัชกาลที่3และ3ครับทรงนิพนธ์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนามากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระปฐมสมโพธิกถา ล่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกและลิลิตเตเลงพ่าย อันนี้คือพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิโนรส มีคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างอย่างไร จำเรื่องราวคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอได้ไหมเอ่ย ลองคิดวิเคราะห์ดูสิครับว่า คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างมีอะไรบ้างติ๊กตอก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  เก่งมากครับก็คือใฝ่ใจ ในการศึกษา ขยันหาความรู้และส่งเสริมพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ คุณธรรมเหล่านี้นักเรียนสามารถที่จะนำไปยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ต่อไปในอนาคต เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาพระราชกรณียกิจและคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างของท่านทั้งสองแล้วนะครับทราบว่านักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจ โดยวันนี้คุณครูจะสรุปนะครับว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตโนรสทรงเป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างที่ถือว่าทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ และนักเรียนทุกคนนะครับควรที่จะยกย่องและนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีและนำคุณธรรมที่ควรยึดถือของท่านทั้งสองไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรียนได้ต่อไป ต่อไปนะครับคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำในช่วงของลองคิดลองทำ โดยครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างคุณธรรมแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างพร้อมทั้งเสนอแนวทางการนำไปปฏิบัติและผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติลงในแผนภาพความคิดซึ่งคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะครับก็คือตัวอย่างแรกก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับให้นักเรียนได้บอกคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีว่ามีคุณธรรมอย่างไรการนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติเป็นอย่างไรและผลที่เกิดจากการปฏิบัติเป็นอย่างไรซึ่งให้นักเรียนได้ตอบในกรอบคำถามแผนภาพความคิดที่นักเรียนได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตโนรสก็เช่นเดียวกันนะครับจงบอกคุณธรรมแบบอย่างที่ดีว่าเป็นอย่างไรการนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติเป็นอย่างไรและผลที่เกิดจากการปฏิบัติเป็นเช่นใด นะครับ จากที่นักเรียนได้ดูจากข้อคำถามแล้วนะครับคุณครูจะให้เวลาพวกเราได้ลองคิดวิเคราะห์แล้วก็ตอบคำถามสัก10 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำเลยครับ นักเรียนคงทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครูจะมาเฉลยนะครับกิจกรรม ซึ่งนักเรียนตอบตรงกับที่ครูเฉลยหรือไม่อย่างไรนะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเลยครับโดยท่านแรกนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชคุณธรรมแบบอย่างที่ดีก็คืออุปถัมภ์พระพุทธศาสนาและปฏิบัติตนตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนานั่นเอง การนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติก็คือช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ส่วนผลที่เกิดจากการปฏิบัติก็คือพระพุทธศาสนามั่นคงสืบต่อไปและมีความสุขในการดำเนินชีวิต ไปดูเฉลยท่านที่2นะครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีก็คือใฝ่ใจในการศึกษา ขยันหมั่นหาความรู้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา การนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติก็คือตั้งใจศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและผลที่เกิดจากการปฏิบัติก็คือมีความรู้ประสบความสำเร็จในชีวิตพระพุทธศาสนามั่นคงสืบต่อไปเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ครูเฉลยไปแล้วเมื่อสักครู่นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ยตอบถูกตามนี้ไหมหรือมีคำตอบที่เราตอบคล้ายๆกันไหมครับถ้านักเรียนตอบได้แสดงว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับซึ่งต่อไปนะครับคุณครูจะให้นักเรียนสรุปความรู้นะครับเป็นความคิดรวบยอดไปพร้อมกันกับคุณครูว่าในวันนี้เราได้ความรู้อย่างไรบ้าง การศึกษาพุทธศาสนิกชนตัวอย่างทำให้ทราบข้อคิดและแบบอย่างคุณธรรมการปฏิบัติที่ดีเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันนั่นเอง ซึ่งต่อไปนะครับจะเป็นช่วงของกิจกรรมทำดี ซึ่งวันนี้นะครับเช่นเคยนะครับครูก็มีกิจกรรมให้พวกเราได้ไปทำกันนะครับอาจจะไปทำเป็นกิจกรรมโดยครูให้นักเรียนเลือกทำกิจกรรมที่แสดงออกถึงการเป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง เช่นทำความสะอาดวัด ทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคมจากนั้นนักเรียนเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter และก็ TikTok นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้เรียนตั้งแต่ต้นชั่วโมงผ่านกิจกรรม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดซึ่งวันนี้นะครับคุณครูมีกิจกรรม ทบทวนความรู้ว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจไหมตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ไหมเอ่ยนะครับโดยครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบหลังเรียน นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มเลยครับ ข้อ 1 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงดำเนินพระจริยวัตรในฐานะชาวพุทธตัวอย่างตรงกับข้อใดมากที่สุดให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวิเคราะห์สิครับข้อคำถามนี้ข้อไหนถูก เก่งมากเลยครับก็คือข้อ 3 เพราะทรงส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสนับสนุนให้ประชาชนทำบุญทำทานรักษาศีลนั่นเอง เป็นไงบ้างครับถูกไหมเอ่ย คงถูกทุกคนนะครับไปดูข้อต่อไปนะครับวรรณกรรมใดที่เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ให้เวลาคิดครับวิเคราะห์จากโจทย์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อไหนเอ่ย เก่งมากเลยครับข้อที่ 4 พระปฐมสมโพธิกถา นะครับเฉลยข้อที่ 4 ก็เพราะว่าข้อที่1เนี่ยพระมหาชนกเนี่ยเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่วนข้อที่ 2 นิราศเมืองแกงนะครับเป็นผลงานของสุนทรภู่ และ ข้อที่3นะครับนิริตพระลอเนี่ยสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชดังนั้นแล้วข้อที่ 4 พระปฐมสมโพธิกถาจึงเป็นข้อที่ถูกต้องครับ คุณธรรมของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตโนรสที่นักเรียนควรนำมาปฏิบัติคือข้อใด ลองวิเคราะห์ข้อคำถามดูสิครับติ๊กตอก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 ข้อไหนเอ่ย เก่งมากเลยครับนักเรียนนะครับตอบก็คือข้อที่ 1 ขยันหมั่นเพียรหาความรู้เพราะนักเรียนอยู่ในวัยเรียนการขยันหมั่นเพียรหาความรู้จะทำให้มีความรู้เพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคตนั่นเองสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้นักเรียนลองประเมินตนเองดูสิครับว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนมากน้อยเพียงใด แล้วอย่าลืมนะครับ ว่านักเรียนมีความรู้แล้วนักเรียนก็ต้องนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อยอดเพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ